ประเทศที่เจริญพัฒนาเป็นอารยประเทศนั้น ย่อมต้องอาศัยพลเมืองที่มีความรู้เฉลียวฉลาด เป็นพลังร่วมมือส่งเสริมกิจการต่างๆของประเทศ การศึกษาของประชาชนในชาติจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ประชาชนในชาติที่ได้รับการศึกษาอย่างดี จะมีความเข้าใจในวิถีทางของการปกครองและการดำรงชีวิต ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขสงบและมีความมั่นคง นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะในด้านการศึกษานั้นได้ทรงอุทิศพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นจำนวนมากรวมทั้งทรงพระวิริยะอุตสาหะอุปถัมภ์บำรุงพัฒนาการศึกษาทุกระบบ เพื่อให้เป็นผลดีแก่เยาวชนและประชาชนทั่วหน้า ได้เคยพระราชทานกระแสพระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทไว้ณโอกาสต่างๆซึ่งแสดงให้ทราบถึงพระราชปณิธานและน้ำพระราชฤทัยห่วงใยมุ่งมั่นจะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพระสกนิกรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมดังบางตอนที่ว่า ปัจจัยสำคัญที่สุดประการหนึ่งทั้งของชีวิตและส่วนรวมคือการศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานส่งเสริมความเจริญมั่นคงเกือบทุกอย่างในบุคคลและประเทศชาติ การพัฒนาให้ประชาชนทั่วไปมีความอยู่ดีกินดีมีความมั่นคงด้วยการให้การศึกษา การศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาบุคคลให้มีคุณภาพเป็นทรัพยากรทางปัญญาที่มีค่าของชาติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงตระหนักและเข้าพระทัยในเรื่องนี้อย่างซาบซึ้ง จึงได้ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์สุขของพระสกนิกรและเพื่อความมั่นคงของประเทศในด้านการศึกษานานับประการ ตลอดเวลาที่ผ่านมาทรงปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการอย่างเคร่งครัด ในฐานะที่ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ซึ่งเป็นหน่วยอารักขาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงตรวจตราความเรียบร้อยของกำลังพล ตรวจอาวุธและเครื่องแต่งกายเป็นประจำ เนื่องจากทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์จะต้องมีขีดความสามารถสูงสุดในการปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลา จึงได้ทรงปรับปรุงการฝึกและทรงแนะนำเทคนิคและวิชาการใหม่แก่บรรดาทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ให้มีความก้าวหน้าและทรงประยุกต์ความรู้และวิชาการสมัยใหม่ ซึ่งทรงได้รับจากการฝึกและศึกษามาอย่างดีจากต่างประเทศ ในการบริหารและฝึกกำลังพลมหาดเล็กรักษาพระองค์ ทรงร่วมปฏิบัติภารกิจกับทหารตำรวจและพลเรือนในเขตพื้นที่ห่างไกล และพื้นที่ที่ถูกคุกคามจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งต้องใช้ความรู้ความสามารถที่ทรงเล่าเรียนมาอย่างหนักหน่วง นอกจากนี้ ยังทรงศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับงานด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม กอบกับทรงมีพระราชฤทัยฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆ ทรงศึกษาพระธรรมคำสอนแล้วนำไปประยุกต์กับหลักประศาสนศาสตร์เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการบริหารการปกครองและการพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่อง ยังผลประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวไทย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเชี่ยวชาญ และนำรัฐประศาสโนบายไปทรงปฏิบัติในด้านการเจริญพระราชมัยตรีกับนานาประเทศ ในวโรกาสที่ทรงโปรดให้ทูตานุทูตเข้าเฝ้า และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนประเทศต่างๆ ทั้งที่ทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินอย่างเป็นทางการ และเป็นการส่วนพระองค์ ซึ่งได้ทรงปฏิบัติเป็นผลสำเร็จด้วยดีตลอดมา ทรงสนพระทัยเป็นอย่างมากในการพัฒนาประเทศเพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทย ทรงตามเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปทรงเยี่ยมและทอดพระเนตรความก้าวหน้าของโครงการพัฒนาต่างๆที่ดำเนินการตามพระราชดำริ เช่น โครงการพัฒนาการเกษตรและโครงการชลประทานตามพระราชดำริ เพื่อพัฒนาการทำมาหากินและเลี้ยงชีพของราษฎรในเขตพื้นที่แห้งแล้งให้เจริญทัดเทียมกับพื้นที่แหล่งอื่นๆซึ่งจะช่วยพัฒนาอาชีพและเพิ่มรายได้แก่เกษตรกรและราษฎรยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนอาณาประชาราษฎร์ในท้องถิ่นธุรกันดารห่างไกล ทรงทราบอย่างถ่องแท้ว่าพระสกนิกร ยังมีสภาพชีวิตยากจนข้นแค้นด้อยโอกาสด้อยความรู้ความสามารถที่จะดำรงชีวิตให้เป็นสุขตามที่ควร ทั้งนี้ก็เพราะราษฎรส่วนใหญ่ยังได้รับบริการทางการศึกษาและสาธารณสุขไม่เพียงพอกับความเติบโตของสังคม โครงการสร้างโรงเรียนในชนบท จึงเป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อเยาวชนในดินแดนธุรกันดารจะได้มีโอกาสได้รับการศึกษาซึ่งเป็นแสงสว่างของชีวิตและได้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองดีและเป็นพลังของชาติบ้านเมืองสืบไป พระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สมทบเป็นค่าก่อสร้างโรงเรียนมัธยมศึกษาที่ตั้งอยู่ในชนบทห่างไกลและประชาชนในพื้นที่ยากจนการคมนาคมลำบากจำนวน7 ล้านบาท กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการสนองพระราชประสงค์โดยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโรงเรียนมัธยมศึกษาที่เปิดใหม่เมื่อปีการศึกษา 2532 จำนวน 6 โรงเรียนใน 4 ภูมิภาค เป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระนามาภิไธยย่อ มวก.อัญเชิญขึ้นประดับณอาคารเรียนทั้ง 6 โรงเรียนณที่ ตำบลหนองฮีอำเภอปากป่าจังหวัดนครพนม ตำบลประชาสุขสันต์อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา กิ่งอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา ตำบลเชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ทรงสนพระทัยติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนมาโดยตลอด ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนตลอดจนการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับการประกอบอาชีพอิสระ เพื่อให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนและนำไปจุนเจือครอบครัว นักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกลการคมนาคม ไม่สะดวกก็พระราชทานรถจักรยานให้ ทรงดูแลความเจริญรุดหน้าทางการศึกษา อาคารสถานที่อุปกรณ์การเรียนการสอนและสวัสดิการต่างๆด้วยพระองค์เอง แม้โรงเรียนแต่ละแห่งจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล ต้องทรงลำบากตรากตรำเสด็จตรวจเยี่ยม กรำแดดกรำฝนโดยมิได้ย่อท้อ ความเอาพระทัยใส่ในด้านการศึกษาดังกล่าวได้ก่อให้เกิดประโยชน์เป็นรากฐานชีวิตให้แก่ประชาชนในถิ่นทุรกันดารห่างไกล พระวิริยะอุตสาหะ ที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจโดยไม่ได้เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบาก ด้วยทรงมีพระราชประสงค์จะเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทแห่งองค์สมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี ทำให้ทรงรอบรู้รัฐประศาสโนบาย ที่เป็นประโยชน์ต่อการปกครองและพัฒนาประเทศ ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ทั้งนี้เป็นที่ประจักษ์โดยทั่วกัน สภาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์จึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาพัฒนาบริหารศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ทางรัฐประศาสนศาสตร์ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2534 พระเกียรติคุณทั้งปวงนี้ และพระมหากรุณาธิคุณ เป็นที่ประทับใจประชาชน ทำให้คนไทยทั้งชาติปลาบปลื้มในพระบารมี ขอให้ทรงเป็นพระมิ่งขวัญของพระสกนิกร ตลอดกาลนาน
พร แด่เจ้าฟ้า วชิราลงกรณ์ มิ่งสมรวรวิลาสรัฐไทย สรรเสริญเยินศรียอศักดิ์ชูศรีศักดิ์เสาวลักษณ์ สะพักโคนฉัดชัย สมแล้วที่ เรานี้มีบุญใจ ไว้ฝันใฝ่ได้ชมบุญญาธิการ มงกุฎลา